สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาว คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ควีนปาร์คกับบอร์นมัธ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปควีนปาร์คกับบอร์นมัธ ศึกเอฟเอคัพแข่งขันกันตอน 4 ทุ่ม บอร์นมัธทีมเยือนบุกต่อลูกควบลบ5ควีนปาร์คเป็นทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพ อยู่อันดับที่ 23 เป็นรองบ๊วย อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากครับสำหรับสถานการณ์ในเกมลีก ในขณะที่บอร์นมัธเป็นทีมกลางตารางอันดับที่ 12 ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ถือว่ามีความห่างชั้นทีมห่างชั้นลีกกันอยู่ ควีนปาร์คผลงาน 5 เกมหลังสุด เสมอ 1 แพ้ 4 กำไรเกมเดียวขาดทุน 4 เกม ส่วนบอร์นมัธผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 กำไร 4 เกมขาดทุน 1 เกม ในขณะที่การเจอกัน 5 ครั้งบอร์นมัธชนะ 3 ครั้ง ควีนปาร์คชนะ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง เราก็จะเห็นว่าในภาพรวมๆบอร์นมัธดูดีกว่า ทั้งในแง่ผลงานการลงทุนการเจอกัน รวมถึงชั้นทีมชั้นลีก ส่วนตัวพูลตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย วันนี้ในเรื่องของราคาพูลก็ยืนอยู่กับบอร์นมัธทีมเยือน ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องบ้านควีนปาร์คก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน พูลมั่นใจบอร์นมัธมาแน่ แฮนดิแคปลูกควบ เรทนี้ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลรองนะ 4-1 นะ ปรับเพิ่มขึ้นนะเจ้าบ้านบอลรอง และ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลต่อ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับบอร์นมัธ จากชนะพร้อมกินแฮนดิแคปรวมกับข้อมูลพื้นฐาน อยู่ต่อบอร์นมัธครับ อยู่ต่อบอร์นมัธเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้อยู่ต่อบอร์นมัธ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ